สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการหมู่บ้านตวงทองวิว 3 อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ โครงการนี้เขาออกแบบหลากหลายสไตล์มากๆเลยค่ะ บ้านแต่ละหลังจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ บ้านหลังเนี้ยที่ตักอยู่นะคะ เป็นสไตล์ยุโรปนั่นเองค่ะ ราคาของโครงการนี้นะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 1.29 ล้านบาทนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ พื้นที่ของบ้านเนี้ยอยู่ที่ 60 ตารางวาเนาะ ในส่วนของพื้นที่บ้านใช้สอยนะคะ จะอยู่ที่ 70 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ พื้นที่ด้านนอกที่ตักอยู่ตรงนี้นะคะ ดูรู้สึกเลยว่ากว้างขวางมากๆเลยค่ะ สามารถจอดรถตรงนี้ได้ทั้งหมด 3-4 คันเลยนะคะ พื้นที่ด้านข้างตรงนี้เลยค่ะ เป็นสนามหญ้าสามารถใช้สอยเป็นพื้นที่จัดสวนหย่อมเล็ก ๆ หรือว่าปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ นี่ปล่องไฟที่เขาออกแบบกันตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตักจะบอกว่าเขาออกแบบปล่องไฟตรงนี้นะคะ ให้ความรู้สึกถึงความยุโรปสุดๆไปเลยค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปข้างในกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านกันแล้วนะคะ จะรู้สึกว่าโปร่งมากๆเลยค่ะ เขาออกแบบแบบหลังคาสูงมากเลยนะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ที่ตักอยู่ตรงนี้สามารถใช้เป็น living room ได้เลยนะ สามารถตั้งเป็นจอทีวีทำโซฟาแบบสบายๆได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็น master bedroom ที่เรากำลังจะไปดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ Master Bedroom ที่เราพูดถึงนะคะ เห็นไหม feeling ปล่องไฟตรงนี้ก็คือยุโรปสุดๆไปเลยค่ะ เขาออกแบบให้เข้ากับตัวบ้านสุดๆไปเลยค่ะ Master Bedroom ตรงนี้นะคะ เราจะต้องมีห้องน้ำในตัวอยู่แล้วใช่ไหม นี่เลยค่ะ สุขภัณฑ์ทุกอย่างในห้องน้ำตรงนี้ครบถ้วนอยู่แล้วนะคะ สบายมากค่ะ เรามาพูดถึงห้องอื่นกันบ้างนะคะ อีกห้องหนึ่งค่ะ สามารถทำเป็นห้องอะไรก็ได้ สามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น ห้องถ่ายสตูดิโอได้เลยนะคะ เขาออกแบบ modern มากๆเลยค่ะ ดูสิ ความหน้าต่างตรงนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ใช้สอยได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ มาพูดพื้นที่ข้างนอกกันบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นโซนหลังบ้านค่ะ ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้สามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างหรือว่าห้องครัวต่อเติมได้เลยนะคะ ตรงนี้ และที่สำคัญนะคะ สถานที่พิกัดตรงนี้นะใกล้โรงพยาบาลซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดสดนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 15 นาทีเลยค่ะ ใกล้สุดๆไปเลยค่ะอำนวยความสะดวกได้ดีมากเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานรายวัน พนักงานข้าราชการหรือเอกชนนะคะ ตัวนี้เจ้าของโครงการเขาดูแลเองพิเศษเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ สามารถกู้เงินได้เต็มวงเงิน มีเงินเหลือนะคะ มาตกแต่งบ้านได้อย่างสบายๆเลยค่ะ